ก็สวัสดีผู้ชมช่อง Banpong station ทุกท่านนะครับ ผมก็อยู่ที่สถานีชุมทางบ้านดารานะครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ คำว่าสถานีชุมทางของทางรถไฟนะครับ ก็หมายถึงว่า มีเป็นสถานีที่มีทาง แยกจากทางสายหลักนะครับ ไปสู่ทางสายย่อย ชุมทางบ้านดาราก็จะเป็น ทางแยก เข้าไปสู่เส้นทางสายสวรรคโลกนะครับ ซึ่งแต่เดิมนะครับ สวรรคโลกเนี่ยเป็นจังหวัด แต่ก็ถูกลดสถานะลงมาเป็นอำเภอนะครับ โดยในอดีตนะครับ การรถไฟเคยมีขบวนรถเดินเข้าไปอยู่ทั้ง รถท้องถิ่นนะครับ แล้วก็รถด่วน รถท้องถิ่นนี่เลิกไปนานแล้วนะครับ ส่วนรถด่วน มาเพิ่งมางดการเดินรถชั่วคราวนะครับ ในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด ก็ปัจจุบันนะครับ แม้โควิดจะซาลงหลาย ๆ ขบวนจะ กลับมาวิ่งนะครับ แต่ก็ยังมีสายเนี่ยครับ สายสวรรคโลกยังไม่มีรถไฟกลับมาวิ่งเลย ก็ทำให้กลายเป็นว่าสถานี เส้นนี้นะครับ ไม่มี รถวิ่งเข้ามาไปโดยปริยายเลยครับ ก็ประมาณเกือบ3 ปีได้แล้วครับที่ เส้นทางนี้นะครับ ไม่มีรถไฟเข้าไปนะครับ แต่ถึงจะไม่มีรถไฟเข้าไปนะครับ ก็ยังคง รักษาเส้นทางไว้อยู่เพราะอนาคตนะครับ ก็คงอาจจะกลับน่าจะกลับมาเดินรถอีกแล้วครับ เพราะทุกวันนี้นะครับ ก็ยังคงมี นายตรวจทางนะครับ เข้าไปตรวจสอบเส้นทางอยู่ เมื่อสักครู่ผมก็เห็นเข้าไปนะครับ มีคลิปก่อนหน้า ก็ถ่ายไว้แต่เสียดายนะครับ ขออภัยได้ที่มาถ่ายทางตอนหน้าไม่ทันนะครับ ก็เลยไม่ได้เห็นตอน ชัดๆนะครับ เห็นแต่ไกลๆ ก็ต้องขออภัยด้วยฮะ อันนี้นะครับมองไปทาง สายหลักนะครับ มองด้านนี้ก็ไปทางด้านกรุงเทพครับ ก็เห็นสะพานปรมินทร์นะครับ นี่ครับสะพานปรมินทร์ เป็นสะพานขนาดใหญ่สะพานสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับ ในเส้นทางสายเหนือ อยู่ไกลๆลิบๆนู่นนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางหลักนะครับ ทางประธานก็จะอยู่ทางคู่กลางนะครับ โดยสถานีชุมทางบ้านดารานะครับ จะมี3ทาง ทางประธานจะอยู่ตรงกลางนะครับ ทางขวาซ้าย จะเป็นทางหลีกครับ มองด้านนี้คือไปทางเชียงใหม่ครับ และตรง รางที่3นะครับ ที่เป็นทางหลีกก็จะมีทางตัดแล้วก็ ประแจแยกเข้าสู่ สวรรคโลกครับนี่ครับประแจตัวนี้ จะเป็นประแจทางแยกเข้าสู่เส้นทางสายสวรรคโลก ตรงนี้ก็จะมีที่ทำการนายตรวจทางสวรรคโลกที่บ้านดาราด้วยครับ โอเคนะครับรางก็ สนิมจับไปเยอะแล้วครับ เนื่องจากไม่มีรถเข้าไปเลย อันนี้เป็นประแจลูกศรชี้ไปทางขวานะครับ ประแจอยู่ท่าเลี้ยวนะครับ ให้รถเข้าสายสวรรคโลกเพราะ เมื่อสักครู่นะครับ นายตรวจทางสายสวรรคโลกเพิ่ง ออกไปตรวจเส้นทางประจำวันนะครับ ออกไปตั้งแต่ประมาณ7 โมงเช้านะฮะ ก็ผมหวังว่าจะได้เห็นเส้นทางนี้ครับกลับมาเดินรถในเร็ววันนะครับ ก็มีประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็ข้างเคียง ต้องการอยู่เหมือนกันนะครับ เราอยู่ว่าเมื่อไหร่การรถไฟจะ ตอบสนองนะครับ พอในช่วง ไม่กี่ปีก่อนหน้านะครับ ก็เคยมี ทั้ง รถสินค้านะครับแล้วก็มีรถ Oriental Express นะครับเคยเข้ามาในเส้นทางด้วย ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ มีความสำคัญแล้วก็ มีความต้องการเดินทางอยู่นะครับ ก็เหลือแต่ว่าเมื่อไหร่รฟท.จะจัดเดินรถเข้าไปแล้วก็จัดตาราง รถให้เหมาะสมนะครับ เพราะสวรรคโลกนะครับจะ ไม่ไกลจากศรีสัชนาลัยนะครับที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะฮะ ที่พอ Oriental Express เข้าไปก็ไปเที่ยวที่นั่นแหละครับ ซึ่งในแผนงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะมีการเบี่ยงให้ผ่านไปทางศรีสัชนาลัยด้วยนะครับ ไปเที่ยวเมือง ผมไม่แน่ใจผมจำผิดหรือเปล่านะว่าเป็นเมืองมรดกโลกด้วยหรือเปล่า นี่ครับอันนี้เป็นสัญญาณหางปลานะครับ สัญญาณหางปลาสำหรับ รถที่จะเข้าสู่สายสวรรคโลกนะครับ มีพิกัดทางนะครับ 120/100 รถดีเซลรางใช้ความเร็วสูงสุดได้ 120 นะครับแล้วก็รถที่ใช้รถจักรใช้ความเร็วสูงสุดได้100 กิโลเมตรชั่วโมง ก็ถือว่าเป็น มาตรฐาน สูงสุดของเส้นทางรถไฟในปัจจุบันเลยนะครับ แต่ว่าเส้นทางนี้ก็เคยมีการปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับให้ ใช้ความเร็วได้เต็มที่ไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังงดการเดินรถอยู่ สถานีชุมทางบ้านดารานะครับ รูปแบบสถาปัตยกรรมก็เหมือนของสถานี Banpong เลยนะครับ เป็นอาคารที่ใช้กับหลายสถานีเหมือนกันนะครับ เนี่ย ป้ายนี้จะมีบอกด้วยว่ามีทางแยกไปสายสวรรคโลกนะ แต่ไปอีกฝั่งไม่มีครับ นี่ครับที่บอกอาคารสถานีเมืองของ Banpong เลยครับ ปิดท้ายที่สิ่งน่าสนใจอีกอย่างนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่มีสะพานปรมินทร์นะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำ สะพานขนาดใหญ่ที่สำคัญนะครับ ก็เลยในสมัยสงครามโลกนะครับ ก็เลยเป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับ ที่ทำให้กองทัพสัมพันธมิตรนะครับ ทิ้งระเบิดเพื่อที่จะทำลายเส้นทางนะครับ ตัดการลำเลียงของทหารญี่ปุ่นด้วย มีลูกระเบิดบางลูกนะครับที่ไม่ทำงาน ก็เลยเอาไว้เป็นซากอนุสรณ์นะครับ ก็ปิดท้ายกันตรงนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากทุกท่านด้วยครับ กับช่อง Banpong station นะ